สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel นะคะในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะท่านผู้ชม ก็วันนี้แอดก็มาที่บ้านคุณยายอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ จะนำเงินมามอบให้คุณยายนะคะ ซึ่ง เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะที่โอนมาเพิ่มใหม่อีกนะคะท่านผู้ชมก็จะมามอบให้คุณยายในวันที่ ยี่สิบหก นะคะ ค่ะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไป พูดคุยกับคุณยายนะคะ นี่นะคะก็มาถึงบ้านคุณยายแล้วนะคะท่านผู้ชมได้ข่าวมาว่าคุณยายก็ ฝันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมฝันดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณยายด้วยกันนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
ค่ะวันนี้แอดเอาเงินมามอบให้คุณยายค่ะเพราะว่า
จ้า
เอฟ ซี โอนมาทีหลังค่ะคุณยาย
จ้าจ้า
ก็มีพี่สวยที่มาร่วมทำพิธีด้วยกันวันนั้นค่ะ
เออ
โอนมาสองพันให้คุณยายหนึ่งพันให้แอดหนึ่งพัน
เออค่อย
แล้วก็อีกหลายท่านที่โอนมาใหม่ค่ะแต่ว่าแอดก็จำชื่อไม่ได้ค่ะ
เออ
ค่ะจะมอบเงินให้คุณยายนะคะ
เออ
สามพันห้าร้อยบาทค่ะคุณยาย
สาธุเออกีเราเบอร์วันที่หนึ่งเด้อคุณแปลงคุณเอาคุณยายตาตาเทียบที่ทาง รับในเบอร์กี่ก็เราตรงตรงตาปริปีแค่ตาสัญญาแค่สาธุ
ขอให้ถูกอีกเนาะยายเนาะ
เอาถูกอีก
คุณยายมั่นใจไหมคะงวดนี้
มัน
มั่นใจเนาะว่าจะ
เออมันใจ
ว่าจะถูกอีกเนาะยายเนาะ
ถูกอีก
ค่ะ
ไม่โกหกหรอกถูกอีก
ไม่โกหกเนาะเพราะว่า
ไม่โกหกหรอกนอนฝัน ในคืนเอาสักหมูน้องสันเจ้าน้องตาสันเจ้าใส่มหาตุกน้องมุกกีตรง
อ๋อฝันเห็นตาศาลเจ้าใช่ไหมคะตากับยาย
ตา ตากับยายเกยใส่มหาตุกน้องมุกสันเจ้าลองคิดอุ๊
เอามาให้คุณยายใช่ไหมคะ
เอาคุณยายเลยเอาไปกิน
อ๋อ คุณยายก็ฝันว่านะคะท่านผู้ชมฝันเห็น ตากับยายศาลเจ้าเนาะที่อยู่ในศาลเจ้า
อยู่สันเจ้า
เอาเนื้อเนื้อหมูมาให้คุณยาย
มาตัก เนาะ เอามาให้คุณยายแล้วก็ตักเอาไว้ให้ให้มันแห้งเออตักแห้งโอ้ย
เอามาตากแห้งเนาะ อ๋อ
จอนลองนี่อู้จะได้นั่นโนใส่
เยอะใช่ไหมคะคุณยาย
เอ๊ะ
เยอะมากมากใช่ไหมคะ
จอนลองเฮียนอนุเวียน
โอ้เต็ม
เอาบ้านที่ห้า
เต็มที่วางของเลยใช่ไหมคะ
เออเออ
อ๋อก็ฝันดีเนาะยายเนาะ
ฝันดี คือมันก็
ก็ให้ท่านผู้ชมลองตีความฝันของคุณยายดูนะคะฝันว่าเจ้า เจ้าที่นะคะท่านผู้ชมเอาของมาให้คุณยายเอาเนื้อหมูมาให้คุณยายนะคะ ว่าจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะแต่ว่าคุณยายก็มั่นใจ คุณยายมั่นใจตัวตัวไหนบ้างคะคุณยาย
ฮะ
คุณยายซื้อตัวไหนบ้างคะ
ในในเรื่องที่บ้านเอากินจะเหยในเรื่อง
คุณพี่คุณยายซื้อตัวไหนบ้างคะพี่
ซื้อไอ้ไอ้ เลขทูบนั่นแหละ
เลขทูบใช่ไหมคะ
เออ
จ้า
อ๋อ ก็มั่นใจเลขทูบเสียงทายเนาะ เพราะว่า ซื้อเสร็จก็ฝันเนาะที่ว่าได้เนื้อ เจ้าที่เจ้าทางเอาเนื้อมาให้เนาะยายเนาะ
กิมอ้อย เออกีตากทุกมั้งเหรอ
แล้วคุณพี่ฝันอะไรคะ
ก็เหมือนกันแหละ
ฝันว่ายังไงเริ่ม
มามามาทายตี
ไม่เอาแต่เสียงก็ได้เอามานั่งเล่าตรงนี้เร็ว
เออหนูให้ เอามือกลับมา
คุณพี่ฝันอะไรบ้างคะ
ฟันเหมือนกัน
ฝันเหมือนยายใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
อ๋อ
นู่ ฟันนางทูบเด็กเนี่ยเออฟันนาง
สันเจ้า
ฟันเจ้าเอง
ฝันเห็นศาลเจ้าเหมือนคุณยาย ว่า
เขาเอาเนื้อมา
เอา เอาเนื้อมาให้
มาตากตากตากเต็มไปหมดเลยแกเออแต่เมียนแต่มันมายั่วจ้ะนะ
โอ้โอ้ย ทำไมจะ โอ้มีแต่คนมาเอาใช่ไหมคะ
อ่านู่ให้
อุ้ยแสดงว่าตัวเลขเข้าแล้วเนาะพี่เนาะ
เตราเฮ้ยบางกะทาเตรา
ใช่ น่าจะเข้าเลขทูบเสียงทายเนาะ
คือ คือเองทาพูดก็เองพูดละเอง
บ้างนะทาเตรา
อ่ะก็เจ้า
อ๋อคุณ
เออมูบางทามูแน่นานแต่มันได้โมปีตัวไม่ได้ตัวแม่นแน่
ค่ะแล้วคุณพี่มั่นใจตัวไหนคะ คือที่ชอบที่สุดในใจของพี่ค่ะ
ไงเนาะเนี่ย
ค่ะ
บางติดลอตเตอรี่สองเป็ด
ซื้อลอตเตอรี่สองแปดอ๋อ ก็มั่นใจตัวนี้เนาะ
ขังมุกเองหง
บ้านหางกรอย
อ๋อ
ปล่อยมันตึงมันจริง
ก็แปลกเนาะทำไมเขา
สาม ศูนย์สามมันอะมุยดมเนาะ
ทำไมเขาให้ฟันเห็นทั้งสองคนเลยเนาะพี่เนาะ
ไอ้มันปรากฏไอ้ยักตุกเรียกตุกสองอ้าวไอ้นี่ไอ้ยักตุกไม่ค่อยเคยเต
อืม
อันจริงเบอร์บานยักตุกไอ้ลอตเตอรี่
อะไรคะคุณยาย
คือจริงไอ้น้องนะสามศูนย์สามก็เลยยักยักตุกสองอ้าว
เออบางบักที่โน
อ๋อ
ไอ้คน
เข้าใจไอ้ตัว
ดึง
งวดนี้ซื้อลอตเตอรี่ยังคะยาย
โน่
อ๋อยังเนาะ
ทางติ่งโน่ทางติ่ง
แอดก็หาซื้อยังไม่ได้เหมือนกันค่ะยาย
ยาย ទៅរកទិញ បាន
ยายแอดซื้ออะไรนะเลขท้าย ห้าแปดโอ้สองแปดห้าได้แล้วสี่ใบ
นี่นี่
เองเออเนาะ
อืม
แน่
ชุดใหญ่นะยาย
อง บ่ทามันจัดที่สุดน่ะแปดห้าห้าแปดนะ
มั่นใจแปดห้าห้าแปดใช่ไหมคะ
เออบ่ทาจัดบ้างนะบางทาแปดห้าห้าแปดโม
อ๋อ เพราะว่าช่วงเรา
ในใจนะ
ช่วงที่ว่ามารำถวายเนาะยายเป็นคนจุดธูปเสี่ยงทายเนาะ
เออ เชียงไทยเนาะ
เพราะว่า เจ้าเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางก็จะให้โชคกับคุณยายนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็คุณยายก็จะมาแบ่งปัน
เออ
เอฟ ซี ต่อเนาะยายเนาะ
เออเป็นการปันเนี่ยสาธุไอ้ปันเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs> คุณยายก็
นี่เห็นไหมยายรับตังค์อีกแล้ว
ยายได้ตังค์อีกแล้ว
วันนั้นได้สองหมื่นหมดแล้ว
<laughs>
อันนี้ให้อีกแล้ว
ถ้างวดนี้ถูกยายได้อีกเนาะยายเนาะถ้าถ้างวดนี้เลขเข้าอีกอ่ะ <laughs> ก็คุณยายก็มั่นใจเลขทูปเสี่ยงทายนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ ถ้าท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็รีบหาซื้อไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณยายก็ฝันดีนะคะ
เออ ติงโต
ฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทาง ตายายนะคะ เอาเนื้อมาให้คุณยายเนื้อตากแห้งเนาะ
ตักแห้งกี่ห้าตุกน้ำสันเจ้าเอง
เยอะมากๆนะคะ ท่านผู้ชมถ้าฝันแบบนี้น่าจะมีโชคอีกนะคะ
เนี่ยเรียนอ่ะตุกเมื่อกี้น่ะกี่ห้าตุกต้องปิ้งตุก
อ๋อ และและลูกสาวของคุณยายก็ฝันเหมือนคุณยายเนาะ
เออได้คะแนน
อุ้ยแปลกเนาะยายเนาะทำไมฝันเหมือนกันเลย
เลย ยุบไม่เก่ง
แสดงว่า ท่านจะให้เลขธูปเสี่ยงทายก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่า เผื่อว่าท่านอยากได้บ้านหลังใหม่เนาะยายเนาะอยากบ้าน
เออบัตร
อยากได้บ้านหลังใหญ่
หลัง
ถ้างวด
ยกไม้อีสันเจ้าเนาะตาบ้านให้ตาเนาะให้ไม้อีก
ใช่ ถ้างวดนี้เลขเข้าอีกเนาะสามตัวค่ะยาย
เออถ้าได้เข้าสามตัวให้ถูกเด้อได้บ้านหลังไม้อีก
ให้ถูกจะได้บ้านหลังใหม่เนาะยายเนาะ
เออ
จ้ะ
<laughs>
<laughs> คุณยายก็ ซื้อไว้แล้วเนาะยายเนาะ
ติงเฮ้ย
จ้ะซื้อไว้แล้วค่ะท่านผู้ชม
เด็กดใต้ดิน
อ๋อก็ซื้อ
เอ้ยคือคือยังไงมาเออพรมือเลยเองสาม
งวด
ศูนย์สามเรียกตุกทางเอาแบบ
อ๋อที่ว่างวดก่อนที่ว่าซื้อสามศูนย์สามเนาะยายเนาะอ๋อ
เรียกตุก
เอาซ่อนเอาไว้กลัวลูกสาวเห็น
ก่อนจะบอกปรับอย่างนั้นติงตามเฮ้ยแม่อันมันอะไรเคยเจ๊อันจริงเด็กรถที่เจริญพรนะแก
อ๋อ จ้ะ ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ท่านชมความฝันของคุณยายนะคะ เพราะว่าคุณยายก็ฝันแม่นมากๆนะคะ แล้วก็ฝันดีด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมาเลขธูปเสี่ยงทายนะคะ ท่านผู้ชมห้าสองแปดนะคะ แต่ว่าลูกสาวของคุณยายก็มั่นใจสองแปดกับห้าแปดนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองตัดหน้าตัดหลังดูนะคะเผื่อว่าจะโชคดีร่วมกัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่า
ใช่จริงไหม
เจ้าที่เจ้าทางก็จะให้อย่างต่อเนื่องเนาะยายเนาะ
ตุกโร ตอนเนื่องเองโอ้ย
ให้จนกว่าคุณยายจะ
เสียชีวิตแห่
เสียชีวิตเนาะคุณยายเนาะใช่ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเราจะเอาพญาบึ้งอีกรอบเนาะยายเนาะ
เออเอาเตียดตรง
ใช่ เพราะว่า เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านมากๆรอเลขพญาบึ้งค่ะ
เออ
งวดนี้ยังไม่ได้เลขพญาบึ้งค่ะยาย
สาธุเอาเจ้าตรงตาวันมันสั่งประเตียด
จ้า
ช่วยคนช่วยเจ้าเนี่ยมือนึงตุตสาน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 โต
คุณยายก็ ยังมั่นใจเหมือนเดิมเนาะยายเนาะเข้าแน่นอนเนาะยายเนาะ
เหมือนเดิมนะ เออ
ฟันธงเนาะยาย <laughs> ค่ะแอดก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะคะ คุณยายขอบคุณค่ะ
สาธ
สุวัสดีค่ะ
สาธุ